ค่ะ อีกแล้ว <laughs> หนู ค่ะ ขอบคุณค่ะ สีกาสั่งนาคตะวันลับฟ้า ตายแล้วหนูว่าเราไม่ได้ร้องเพลงแล้ววันเนี้ย จัดให้สักหน่อยนะคะ ตะวันลับฟ้าร้องยังไงนะคะอาจารย์ แสง อ๋อเพี้ยน แสงสุริยาจวนลาเหลี่ยมโลกลมเย็นไทยเอ็นไว้โย ลมโชยบอกรักเลี้ยวเลี้ยวมา จักจันเรไร กลิ่นร้องก้องพนาจวนสิ้นแสง สุริยา เพลงมา ดนตรีสวรรค์
จัดให้แล้วหนึ่งท่อน
ขอบคุณจ้า สักหนึ่งท่อนนะคะสีกาสั่งนาคคุณพ่อให้มา200แล้ว อ๋อค่ะสีกาสั่งนาคใช่ไหมคะ200แล้วบอกว่าไม่ร้องให้สักทีนะ โอ้สีกาสั่งนาคของ โอนาคจ้า สีกาขอสั่ง
ปรบมือเลยครับ
ใจ ลา นาคไป แล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องคำว่าที่รอ ตกกาย วันวันแต่พบ ขอบคุณจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมาก
สีกาสั่งนาค 200ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ไม่ค่ะเพิ่มมาอีกแล้ว
เพิ่มมาอีกแล้ว
อีก1,100
เพลงเดียวกันป่ะ
เพลงเดียวกัน
อันนี้หนูต้องร้องสัก10 เที่ยวแล้วล่ะ
ตายแล้วคุณพ่อค่ะ คืนค่ะ ร้องไม่ไหวค่ะ10 เที่ยว ได้เลยเรามีอีกหลายบทเพลงเลยนะคะเดี๋ยวรับฟังบทเพลงเพราะๆต่อสคริปต์นะคะ
ครับผมถ้าเกิดเมื่อกี้เอาให้มาเพิ่มใช่ไหม
ค่ะ จ๋า ใช่
เดี๋ยว เราจัดให้อีกสักรอบก็ได้
ค่ะ ได้เลยค่ะ อ๋อค่ะ